อ้าว สวัสดีครับ มื้อนี้คนไท ฟากของ สิไปเที่ยวเวียดนามกันนะครับ ถามว่าเคยไปบ่เวียดนาม เคยไปหลายปีละ 10 กว่าปีละนะ เทื่อนี้นี่เป็นเทื่อแรก เป็นปีแรกนะ สิไปเที่ยวเวียดนามกัน พอดีมาเจอไทยเวียดนาม เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่น เพิ่นสิเมือตรุษจีนมั้งนี่นะ อาจสิพากันเมือตรุษจีนหลายขนาด รถทัวร์นี่สี่คัน รถทัวร์นี่สี่คัน นะ สิเห็นเป็นแถวยาวเลยนะ เว้าไทยได้บ่ ฮะ ได้เนาะ มาจากกรุงเทพฯ บ่ นะ อันนี้ก็คือสิไปยังเมือตรุษจีนบ่ อันนี้สาวงามมาจากเวียดนามนะ เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่น บ้านอยู่ไส อยู่บ้านใด
เหงอาน
เหงอาน โอ้ อยู่เหงอาน นี่ก็ อันนี้เพิ่นสิพาไปซื้อของนะ ซื้อของมาขายตรุษจีนเพิ่นคือกันนะ อันนี้เพิ่นว่าอยู่เมืองเหงอาน เหงอาน เหงอานนี่ใกล้กับดานังอยู่ ใกล้กันเนาะ
ใกล้
มาอยู่ไทยนี่จักปีละ
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว โอ้ ก็ถือว่าเว้าไทยชัดเจนเนาะ เว้าไทยเกือบ ถ้าคนถ้ามาถามกันนี่แทบสิบ่ฮู้ว่าเป็นคนเวียดนามนะครับ ถือว่าเว้าไทยชัดเจนละ 5 ปีแล้ว มีครอบครัวอยู่นี่หรือยัง
ยัง
ยังเนาะ นึกว่ามีครอบครัวอยู่นี่แหละนะ อันนี้คือสาวเวียดนามเด้อ บ่แม่นสาวไทยเด้อ นะครับ เอา เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่น